ครับในกรณีที่ เอาทั้งหนาบ่ได้เด้อนี่เด้อสำหรับมือใหม่เห็นบ่นี่ สอดบ่ได้ สอดบ่ได้ ดึงบ่ได้เอามีวิธีหนึ่งนะครับมาเบิ่งกันครับเขาเรียกว่าผ่าหลังนะครับ ผ่าหลังผ่าจังไดนะครับ ดึงก้านออกให้เบิด นี่แหละครับสอดเข้าไปนี่ สอดเข้าไปครับค่อยๆสอดเข้าไปกรีดเข้าไป กรีดเข้าไปนะครับกรีดเข้าไป นี่กรีดเข้าไป พยายาม ยกไป ด้ามมันขึ้นสูงๆนะครับเผื่อปลายเกลียวมันจะได้ปักลงคอทลาย กรีดไปเรื่อย พอรู้สึกว่า มันจะลงแล้วก็แดกเข้าไปอีก ยกขึ้นสูงๆเห็นป่ะครับนี่พยายามยกอันด้ามมันสูงๆไว้
พอแล้ว
เพราะว่าปลายเกลียวมันจะได้ปัก
เออ
นี่แหละครับเขาเรียกว่าผ่าหลัง กันนะครับไม่ต้องเอาลงนะครับปาไว้นั่นแหละ โอเค ได้อยู่วะ ได้เคปะ